ส่วนในช่วงมุมข่าวเยาวชนวันนี้จะพาไปดูกิจกรรมของน้องๆในช่วงปิดภาคเรียนหรือว่าปิดเทอมนะครับที่เขาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับโดยการมารวมตัวกันเป็นชมรม
ครับ
To be Number One นะครับมีการมาฝึกซ้อมเต้นนะครับเป็นเต้นที่ชื่อว่า
อืม
Dancersize นะครับเพื่อที่จะสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับเดี๋ยวไปติดตามนะครับได้กับคุณไปมาไกรฤกษ์ในมุมข่าวเยาวชนครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะของน้องๆเยาวชน ชมรม To be Number One อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรนะคะที่ใช้เวลาว่างในช่วงปิดภาคเรียนรวมตัวกันฝึกเต้นค่ะนอกจากจะได้เรื่องของร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วนะคะน้องๆยังได้เรียนรู้เรื่องของความสามัคคีค่ะ เยาวชนสมาชิก To be Number One อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรใช้เวลาว่างช่วงปิดภาคเรียนรวมตัวฝึกซ้อมเต้นเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงพร้อมสำหรับการแข่งขันประกวดเต้น Dancersize To be Number One นอกจากจะเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วยังเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อให้การเต้นมีความพร้อมเพรียงออกมาสวยงามและดีที่สุด ปัจจุบันสมาชิกชมรม To be Number One อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรมีสมาชิก 20 คนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ถึงแม้บางคนเดินทางไปเรียนต่อระดับปริญญาตรีที่ต่างจังหวัดแล้วแต่ทุกครั้งที่มีกิจกรรมของชมรมก็มักจะเดินทางกลับมาร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่องซึ่งน้องๆสมาชิกชมรมต่างบอกว่าเป็นโอกาสดีที่ได้เข้ามาอยู่ในชมรม To be Number One Dancersize อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรเพราะนอกจากชมรมจะเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้มีพื้นที่ในการแสดงออกในทางที่ดีแล้วยังทำให้พวกเขาได้มีเพื่อนในวัยเดียวกันคอยให้กำลังใจและมีพี่ๆให้คำปรึกษา
เวลาสอบเสร็จอย่างเงี้ยครับก็มาร้องเพลงกันที่ห้อง To Be อะไรอย่างเงี้ยช่วงใกล้ๆงานเวลามีงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มาที่นี่แบบมาซ้อมแล้วก็มาแบบกินข้าวมาเล่นเกมมาอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช้เวลาอยู่ด้วยกัน แต่ว่าเวลาถ้าผมมาที่เนี่ยผมก็ได้เจอทุกคนได้เล่นอะไรกับทุกคนได้ร้องเพลงได้ช่วยกันฝึกท่าเต้นแล้วก็ได้แกะเพลงจาก YouTube ด้วยครับ
การรวมตัวกันของคนกลุ่มหนึ่งคือ ทำให้เรารู้ว่าการที่เราจะสำเร็จอะไรสักอย่างมันอาจจะไม่ใช่แค่เราพยายามคนเดียว แต่ว่าความพยายามความสามัคคีของคนในกลุ่มก็มีส่วนด้วยค่ะ เราจะได้เห็นว่า เวลาซ้อมเรามีปัญหาอะไรช่วยกันแก้ไขในจุดๆนั้นค่ะ
การฝึกซ้อมเต้นของน้องๆ จะใช้เวลาว่างรวมกลุ่มกันฝึกซ้อมทุกเย็นหรือในช่วงที่ต้องออกแสดงโชว์ต่างๆ ซึ่งปัจจุบันน้องสามารถออกรับงานเต้นในเวทีต่างๆ ได้ และเป็นครูสอนพิเศษเต้นทำให้มีรายได้อีกด้วย
ตอนแข่ง 2B ปีแรกเสร็จอะค่ะเราไปตอนนั้นช่วงปิดเทอมได้มีโอกาสไปแข่ง HSI Thailand ค่ะแล้วเราได้ที่ 3 เสร็จปุ๊บ1ใน3อะค่ะก็จะได้ไปแข่งต่อที่อเมริกาค่ะ ใช่เป็น HSI World Hip Hop International ค่ะตอนนั้นปี 2017 เป็นปีแรกที่เราไปที่อเมริกาค่ะ แล้วเหมือนค่าเครื่องบินค่าที่พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายสูงมากๆแล้วเราไม่ได้มีเงินที่จะไปจ่ายค่าตั๋วเยอะขนาดนั้นไหนจะค่าโค้ชค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องช่วยกันหาเงินในการอันนี้ ค่าเดินทางด้วยค่ะค่าสมัครค่าอาหารค่าชุดค่าที่พักค่าพ็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลุ่มเต้นหวานแหววอะค่ะไม่ได้เป็นกลุ่มที่มีทุนทรัพย์มากก็คือเราก็จะต้องหาเงินแบบไปเต้นตามถนนคนเดินขายเสื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเหมือนแบบช่วยๆกันหาเงินเพื่อที่จะไปแข่งเพราะว่าเราอะอยากแข่งมากๆแต่เราไม่ได้มีทุนทรัพย์แบบในการสนับสนุนที่มากขนาดนั้นเราก็เลยต้องช่วยกันหาเงินใช่ค่ะ
นางสุธาทิพย์จุลบุตรหัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองโรคไม่ติดต่อสุขภาพจิตและยาเสพติดสสจ.พิจิตรเล่าว่าในฐานะหน่วยงานภาครัฐที่ดูแลสุขภาพประชาชนนอกจากการส่งเสริมให้เยาวชนได้ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและสังคมแล้วยังส่งเสริมทุกภาคส่วนให้จัดหาพื้นที่สำหรับเยาวชนเหล่านี้ให้ได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์เช่นเยาวชนกลุ่มนี้จะส่งเสริมให้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของชุมชนและจังหวัดอย่างต่อเนื่องทั้งการพาไปเต้นโชว์ในพิธีเปิดงานต่างๆหรือส่งเสริมให้เข้าร่วมการแข่งขันเต้นในสนามต่างๆด้วย
เราก็จะมีเวทีให้เขาใช่ไหมเราเริ่มจากแคมป์ ฐานของการ dance style ก็คือการเต้นเนี่ย เด็กกลุ่มนี้จะไปเป็นวิทยากรให้เรา เพราะว่าถือว่าเขา expert แล้วเพราะว่าเขาไปประกวดในระดับภาคได้รางวัล แล้วก็ผ่านไปถึงระดับประเทศแล้วได้รางวัล ถือว่าเป็นครูแล้ว เพราะว่าการเต้นของน้องๆนี่ไม่ใช่ไม่มีครูนะ ไม่ใช่เต้นแอโรบิกธรรมดา คือเต้นแบบมีรูปแบบซึ่งเป็นระดับสากลเนี่ยนะคะเนี่ยเล็ก dance style เราก็จะนำน้องกลับไปสอนน้องด้วยกันที่เข้าแคมป์ในแต่ละรุ่น
โครงการ To be Number One เป็นกิจกรรมที่เปิดเวทีท้าทายความฝันของคนรุ่นใหม่ให้มีโอกาสได้แสดงความสามารถและศักยภาพที่หลากหลายสู่การพัฒนาทักษะความรู้ความคิดสร้างสรรค์และเรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่นรวมทั้งช่วยให้เยาวชนมีทักษะสังคมที่ดีช่วยให้ได้รับประสบการณ์ที่ดีแสดงศักยภาพได้เต็มที่และเปิดพื้นที่เชิงบวกเพื่อผสานมิตรภาพของคนรักการเต้นเป็นกิจกรรมที่สนุกและมีความสุขเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายเชิงสร้างสรรค์ได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์